สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับเดียนะครับแล้วก็ช่อง YouTube อ่าอีซูซุมหานคร TVN นะครับวันนี้นะครับเดียก็จะมาแจ้งนะครับสำหรับพรุ่งนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ เป็นวันสุดท้ายนะครับสำหรับกิจกรรมทดลองขับนะครับรวมจับรางวัลอั่งเปาสำหรับลูกค้าที่ทดลองขับที่โชว์รูมอีซูซุมหานครกับของเรานะครับ เป็นวันสุดท้ายนะครับ และสำหรับใครที่จองนะครับรถอ่า d-max นะครับก็จะได้อ่าเป็นกระเป๋าอ่าเป็นกล่องข้าวนะครับ กล่องใส่ข้าวนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่จอง v-cross นะครับ ก็จะได้รับเป็นเก้าอี้แคมปิ้งนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่จอง mu-X ก็จะได้เป็นกระเป๋าล้อลากนะครับ แล้วก็ใครที่ จองรถไว้ก็ยังมีร่วมมีสิทธิ์ร่วมลุ้นรางวัลนะครับ จับรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ในทุกสิ้นเดือนของเราอยู่แล้วที่เพจอีซูซุมหานครสาขาติวานนท์นะครับเราก็ยังมีลุ้นรางวัลพิเศษนะครับ เป็นบัตรน้ำมัน บัตร ทองคำเป็นทองคำ บัตรน้ำมัน แล้วก็ gift card ให้ด้วยนะครับที่เพจอีซูซุมหานครของเรานะครับ ใครที่สนใจรถนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเราเข้ามาที่เพจอีซูซุมหานครสาขาติวานนท์ได้นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ